หนูต้องล้างมือด้วยนะ หนูอมนิ้วอะลูก ต้องล้างมือด้วยนะคะ รู้ไหม หนูห้ามอมนิ้วนะ อุ้ย
ไม่หยิบมาปะหยิบมา
ไปเปล่ากี้ ขึ้นข้างบนไหม อุ้ย ขาด ทึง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 
สองอันเธออยู่สองวันเธออยู่วันนั้น
อุ้ย
เดินกันตาเหลือกเลย
โอ้ยน้องคุณดูยีราฟจี แต่ละตัว
แต่ห้องที่ติดริมทานเขาบอกเต็มแล้ว เฮ้ยน้องคุณดูสิ เห็นนะอ่านคลิปไปยัง คุณดูดิยีราฟขยับได้ด้วยเห็นนะ
อันนี้มันจุลศิกปาร์คอันนี้ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา โอ้โห
สวย
ระวังสะดุดนะ
อันนี้แหลมแล้วนะถ้าเกิดเธอจะอุ้มลูกต้องระวัง
เหม็นอะไรลูก
เหม็นพ่อเหรอ
พ่อสูบบุหรี่เหม็น
เหม็นออฟใช่ไหม
อืม น้ำแรงเนี่ยน้ำมันเกลียว
น้องคนเชฟที่น้ำบอกว่าคนคน ตรงไหนคนลูกคนอยู่ไหน
กางเกงไว้ตรงนี้ตื่นมามดจะขึ้นไหม
เออ แม่เต็มบอกว่าจะให้กระแตจองวันไหน
มามามา
ก็ให้พี่ออฟเก็บตกเอา
เอาถุงขยะ ไม่น้องจะได้กินข้าวกินยา
อยู่ไหนนะ